แปด เก้า หกแล้วเจ็ด มาหกนิ้วลบออกไปเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแล้วแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก เอ้าทำไมมาค่ะข้อนี้ สี่แล้วห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสิบเอ็ดสิบเจ็ด มาหกนิ้วลบไปหนึ่งเหลือห้า
เด็กอนุบาลสามนะคะ คิดเลขสามบาทเอง ไม่มีใครสอนเลยอ่ะ เล็ก อยู่มีอะไร อยู่มีอะไร เด็กกรพิทักษ์ไม่สนใจเลยค่ะ ทำการบ้านเองไม่มีใครสอน อันนี้ทำได้ปะ จงเปลี่ยนเป็นเลขไทย ไอ้ยะ จงเปลี่ยนเป็นเลขไทย โอ้โห ชื่ออะไรเนี่ย ป้าดูชื่อหน่อยดิ ป้าดูชื่อหน่อย เด็กหญิงยานิสาถูกกับไหนดูไม่ชัดเลย โอ้คนแพ้นะ อืม ดูการบ้านของเด็กอนุบาลสาม ไม่มีใครสอนทั้งสิ้น ทำเองหมดเลย โอ้ โอ้โห เด็กบอลพิทักษ์ค่ะ ฮะ อยู่ชั้นอะไร
เคสาม
เคอะไรนะ
เคสามสิบสี่ห้า
เคสามทับสิบห้าโอ้โห ดูแม่มัน <laughs> เป็นไงล่ะ หลานทำการบ้านเองนะคะ ดูแวดล้อมค่ะแวดล้อม อ้าวไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย